คุณกำลังรับชมเปิดตำนานครับ เปิดประวัติเล่าตำนานองค์พระปฐมเจดีย์กับเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้ ขอบคุณข้อมูลจาก ejan.co ครับ เชื่อว่าน้อยนักที่จะไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จักพระปฐมเจดีย์แต่เคยรู้กันไหมครับว่าใครเป็นผู้สร้างพระปฐมเจดีย์และสร้างมาตั้งแต่เมื่อใด เดี๋ยววันนี้เปิดตำนานจะพาไปรู้จักเรื่องเล่าและความเป็นมาครับ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นหนึ่งในจุดหมายสำคัญเมื่อมาเยือนจังหวัดนครปฐม ถือเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดนครปฐม และเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาของชาวพุทธ ผู้คนนิยมเรียกว่าพระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์ตั้งอยู่ที่ถนนเทสา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร มีพระพุทธรูปสำคัญคือ พระร่วงโรจนฤทธิ์ องค์พระปฐมเจดีย์ มีรูปเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัย สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประวัติองค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์สร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งได้ส่งสมณทูตมาประกาศพระพุทธศาสนา นักปราชญ์ทางโบราณคดีมีความเห็นตรงกันว่า พระโสณเถระและพระอุตระซึ่งเป็นสมณทูตได้เดินทางมาตั้งหลักฐานการประกาศพุทธศาสนาที่นครปฐมเป็นครั้งแรกในราวพุทธศตวรรษที่ 3 แต่เดิมสร้างเป็นพระสถูปโบราณทรงบาทคว่ำแบบเจดีย์อินเดีย และต่อมาได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 4 สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์ทรงผนวดและได้ธุดงค์มานมัสการองค์พระเจดีย์ องค์พระเจดีย์องค์เดิมยอดปรางสูง 42 วา เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลาผนวด ได้ทรงเสวยราชสมบัติในราวพุทธศักราช 2396 ทรงโปรดให้ก่อสร้างพระเจดีย์ใหญ่หุ้มองค์เดิมไว้ให้สูง 120 เมตร พร้อมสร้างวิหารทิศและคด พระระเบียงโดยรอบ งานไม่ทันแล้วเสร็จพระองค์ก็เสด็จสวรรคต ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์ สร้างหอระฆังและประดับกระเบื้องจนสำเร็จ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ปฏิสังขรณ์พระวิหารหลวง เขียนภาพพระเจดีย์องค์เดิมและภาพต่างๆไว้ที่ผนังด้านใน ทรงโปรดให้รื้อมุขวิหารด้านทิศเหนือ และสร้างใหม่เพื่อประดิษฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ ในสมัยรัชกาลที่ 7 ทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถใหม่องค์พระปฐมเจดีย์เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นที่เคารพสักการะของบรรดาศาสนิกชนทั่วโลก ย้อนยุคไปประมาณ 1,000 ถึง 1,600 ปี ดินแดนย่านนครปฐม ราชบุรี และอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรีในขณะนี้ เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรือง มีชื่อว่าทวารวดี มีเมืองศรีวิชัย หรือนครปฐมในปัจจุบัน เป็นเมืองศูนย์กลางการติดต่อกับต่างประเทศ คือจีน อินเดีย ชวา จากหลักฐานโบราณวัตถุที่ขุดได้ ยืนยันว่าเป็นจุดที่มีการติดต่อและรับเอาศิลปวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามาในสมัยนั้น พุทธศักราช 1100 เมืองนครปฐมโบราณเป็นเมืองขนาดใหญ่ระดับรัฐ นับถือพุทธศาสนา เมืองนครปฐมโบราณมีลำน้ำบางแก้วผ่ากลาง เส้นผ่าศูนย์กลางของเมืองราว 3 กิโลเมตร ถือว่ามีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆในสุวรรณภูมิ แสดงให้เห็นความสำคัญที่มีเหนือบ้านเมืองอื่น และเหมาะสมกับศูนย์กลางวัฒนธรรมทวารวดีศรีวิชัย มากที่สุดในสุวรรณภูมิ ส่วนพระปฐมเจดีย์ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันสร้างขึ้นในยุคนี้ เป็นเจดีย์ทรงกลมฐานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ อยู่นอกเมือง ด้านทิศตะวันตก มีชื่อเรียกว่ามหาธาตุหลวงบ้าง พระธมบ้าง พุทธศักราช 1500 สภาพภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงเป็นที่ดอนมากขึ้น ฝั่งทะเลห่างไกลออกไป แม่น้ำท่าจีนแคบลง เมืองนครปฐมโบราณที่ค้าขายกับนานาชาติทางทะเล กลายเป็นเมืองห่างไกลทางทะเล มีบ้านเมืองอื่นเติบโตขึ้น เช่นละโว หรือลพบุรี อโยธยาศรีรามเทพ หรืออยุธยา สุพรรณภูมิ หรือสุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรีทำให้ศูนย์กลางการคมนาคมค้าขายย้ายไปอยู่ทางฟากตะวันออกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เช่นเมืองละโว เพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีขนาดใหญ่ สำเภาเข้าออกสะดวก อำนาจทางการเมืองก็กว้างขวาง เพราะเป็นเครือญาติกับอาณาจักรกัมพูชาที่ทะเลสาบเมืองเสียมเรียบ กับบ้านเมืองสองฝั่งแม่น้ำโขงหรืออีสานและลาว แล้วยังขยายเครือข่ายขึ้นไปถึงลุ่มน้ำปิง ลุ่มน้ำสารวินเป็นเหตุให้เมืองนครปฐมโบราณลดความสำคัญและรกร้างไป หลังพุทธศักราช 1800 มหาเถรศรีสัทธาราชจุลามุนี เจ้านายรัฐสุโขทัย หรือหลานพ่อขุนผาเมือง ทรงผนวดเป็นภิกษุที่รัฐสุโขทัย ทรงจาริกแสวงบุญ และทรงพาญาติโยมจากที่ต่างๆ มาบูรณะปฏิสังขรณ์มหาธาตุหลวง หรือที่เรียกเป็นภาษาเขมรว่าพระธม ธมนั้นแปลว่าใหญ่ขณะเป็นเนินดินขนาดมหึมา จึงสร้างสถูปเหนือเนินดินขึ้นเป็นปราง พุทธศักราช 2100 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาโปรดให้โยกย้ายผู้คนและบ้านเล็กเมืองน้อยมารวมกันเป็นเมืองใหญ่ไว้ต่อต้านข้าศึกที่บริเวณปากลำน้ำบางแก้วกับแม่น้ำท่าจีนสบกันให้ชื่อว่าเมืองนครชัยศรีตามตำนานนิทานท้าวแสนปมว่าพระเจ้าชัยสิริจากเมืองเชียงแสนมาสร้างเมืองนี้ไว้นานแล้วจึงนำพระนามชัยสิริมาเป็นชัยศรีพุทธศักราช 2374 ในแผ่นดินรัชกาลที่ 3 ขณะนั้นรัชกาลที่ 4 ทรงผนวดประทับอยู่วัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสกรุงเทพเสด็จธุดงค์ไปนมัสการสถูปเจดีย์ใหญ่เมืองนครชัยศรีทรงเรียกพระปฐมเจดีย์เพราะทรงเชื่อว่าเป็นพระเจดีย์แห่งแรกของสยามแต่เดิมนั้นเรียกพระปฐมเจดีย์กันว่าพระประถมด้วยเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาบรรทมณที่แห่งนี้มีนิราศเรื่องหนึ่งใน9เรื่องที่สุนทรภู่แต่งไว้มีชื่อว่านิราศพระประถมซึ่งบรรยายตอนหนึ่งไว้ว่าครั้นถึงพระประถมบรมธาตุสูงทายาทอยู่สันโดษบนโขดเขินแลทมึนทึนเทิงดังเชิงเทินเป็นโขดเขินสูงเสริมเขาเพิ่มพูนสำหรับตำนานเรื่องเล่าการสร้างพระปฐมเจดีย์พญากงพญาพานเรื่องกล่าวขานจากคนรุ่นสู่รุ่นโดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอย่างแพร่หลายในแถบจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณนครชัยศรีเมืองคูบัวและเมืองอู่ทองอันมีสถานที่เชื่อมโยงกับตำนานนี้อยู่จนปัจจุบันเด่นชัดที่สุดคือพระปฐมเจดีย์ซึ่งเชื่อกันว่าพญาพานสร้างขึ้นหลังจากกระทำปิตุฆาต ตำนานพญากงพญาพานมีหลายสำนวนบางแห่งบันทึกเป็นลายลักษณ์ไว้โดยสะกดชื่อตัวละครต่างกันแต่โดยรวมแล้วมีโครงเรื่องคล้ายคลึงกันมีสำนวนหนึ่งกล่าวไว้ว่าพญากงเป็นเจ้าเมืองนครชัยศรีเมื่อมเหสีประสูติพระโอรสโหรทำนายว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิดแต่ต่อไปจะฆ่าพระองค์พญากงจึงให้นำพระโอรสไปประหารมหาดเล็กสงสารนำพระโอรสใส่พานเป็นที่มาของชื่อพญาพานลอยน้ำไปตามชะตากรรมฝ่ายยายหอมพบเข้าจึงเลี้ยงดูให้ได้รับวิทยาการครั้นพญาพานเป็นหนุ่มจึงเข้าไปถวายตัวเป็นทหารในเมืองคูบัวต่อมาได้ชนช้างกับพญากงแล้วสังหารลงครานั้นเกิดลางว่าคงได้ฆ่าบิดาเสียแล้วพานไปโมโหยายหอมว่าปิดบังจึงประหารยายหอมด้วยภายหลังสำนึกผิดจึงปรึกษาพระอาจารย์เพื่อแก้ไขไถ่บาปโดยให้สร้างเจดีย์ใหญ่สูงเท่านกเขาเหินหรือพระปฐมเจดีย์เพื่อทดแทนคุณบิดาพร้อมกับสร้างเจดีย์ใหญ่อีกองค์หรือพระประโทนเพื่อทดแทนคุณยายหอม การเรียนรู้ตำนานพญากงพญาพานยังคงเป็นเรื่องเล่าตำนานที่มีสถานที่สำคัญเชื่อมโยงกับความทรงจำผ่านเรื่องเล่านิทานบทร้องพื้นบ้านและงานประพันธ์พื้นถิ่นที่ยังคงรักษาไว้ให้อนุชนได้เรียนรู้รับรู้และแลกเปลี่ยนกับคนภายนอกสำหรับทางวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารกำหนดให้มีงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น 12 ค่ำถึงแรม 5 ค่ำเดือน 12 รวม 9 วัน 9 คืน โดยจัดเป็นประจำทุกปี เป็นจุดรวบรวมของสถาบันทั้ง 3 คือชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน มีพระเจดีย์เก่าแก่ 3 องค์คือ องค์ที่ 1 เป็นเจดีย์ทรงบาทคว่ำสูง 18 วา 2 ศอก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 296 สมัยพระโสณเถระ พระอุตตรเถระ มีอายุประมาณ 2,233 ปี เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในสมัยสุวรรณภูมิ องค์ที่ 2 เป็นเจดีย์ทรงปรางสูงเท่าเขาหิน สูง 42 วา 2 ศอก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 569 สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพญากงพญาพานโดยพญาพานสร้างเพื่อบูชาพระคุณ มีอายุประมาณ 1,970 ปี มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ภายใน ในสมัยทวารวดี สำหรับองค์ที่ 3 เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชศรัทธาสร้างครอบเจดีย์ทรงปรางของเดิมเอาไว้ เมื่อปีพุทธศักราช 2396 มีความสูง 120 เมตรและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ มีอายุ 143 ปี ในสมัยรัตนโกสินทร์ อีกทั้งในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระยุพราช ได้เสด็จตรวจค้นโบราณสถานในมณฑลฝ่ายเหนือ เมื่อพุทธศักราช 2452 ทรงพบพระพุทธรูปชำรุดองค์หนึ่ง จมอยู่ในพื้นวิหารวัดโบราณในเมืองศรีสัชนาลัย ทรงโปรดให้ขุดขึ้น พบเศียรพระหัตถ์พระบาทที่จมในพื้น โปรดให้เชิญลงมาที่กรุงเทพ ครั้งเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ จึงโปรดให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศราชนุวัตรวงศ์ทำรูปหุ่นขี้ผึ้งปฏิสังขรณ์ปั้นให้บริบูรณ์เต็มองค์ ตั้งพระราชพิธีเททองหล่อที่วัดพระเชตุพนเมื่อพุทธศักราช 2456 เป็นพระยืนปางห้ามญาติหล่อด้วยโลหะครั้นเมื่อเสร็จจึงอัญเชิญประดิษฐานมาไว้ที่ซุ้มวิหารเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2458 ทรงถวายพระนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตรมีส่วนสูง 12 ศอก 4 นิ้ว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าในพระราชพินัยกรรมให้บรรจุพระอังคารของพระองค์ท่านไว้ในฐานพระนี้ด้วยทั้งหมดคือเรื่องราวความเป็นมาขององค์พระปฐมเจดีย์ครับ ขอบคุณเรื่องราวจาก ejan.co อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีจากเปิดตำนานนะครับ